ที่ผ่านมาเนี่ยนักโทษประหารเนี่ย ผ่านมา10 ปีอะเราจะได้ข่าวประหารจริงกี่คนนะคะ ล่าสุดที่เราทราบข่าวก็คือนิกหลงจิในปี 61 เท่านั้นเอง หลังจากนั้นก็ยังไม่เคยมีใครได้ประหารจริงไม่ว่าศาลฎีกาจะตัดสินโทษประหารไปกี่คดี เราก็ยังไม่ค่อยได้เห็นนักโทษที่ได้โทษประหาร เห็นแต่นักโทษที่ได้โทษประหารแล้วก็ประมาณ10 ปีก็ออกมาหมดแล้ว เราก็เลยมีความกังวลว่านักโทษคนเนี้ย เป็นนักโทษที่ก่อคดีร้ายแรง ก่อคดีที่อุกอาจ นะคะ ที่อุ้ม ญาติของผู้พิพากษาที่หน้าศาลเลยด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็อุ้มฆ่านั่งยางแล้วก็ยังเอาศพไปทิ้ง ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ย หลายแม่น้ำ ซึ่ง ทางกองปราบ ใช้ทรัพยากรใช้บุคลากรเยอะมากกว่าจะ สืบคดีแล้วก็หาพยานหลักฐานได้ ฉะนั้น กองปราบเนี่ยทำหน้าที่เป็นอย่างดีนะคะอัยการก็ทำแล้วผู้พิพากษา ทุกศาลก็ได้ตัดสิน ในทิศทางเดียวกัน ฉะนั้นก็อยากจะให้กรมราชทัณฑ์เนี่ยได้ยึดถือคำพิพากษาของศาลฎีกาถึงที่สุด ขอให้ประหารตามคำพิพากษาค่ะ
ดูสีหน้าท่าทางเป็นยังไง
คือมีความรู้สึกว่า ตอนที่เราไปฟัง คำตัดสิน ทุกคดี สุดท้ายเนี่ยแม้กระทั่งศาลฎีกาที่ พออ่านไปสักพักหนึ่งนักโทษก็ฟังเดาได้แล้วค่ะเดาทิศทางที่ศาลจะบอกว่าการต่อสู้คดี 1 2 3 ศาลไม่เห็นด้วยกับจำเลยหลักฐานไม่เพียงพอ สุดท้ายศาลก็ ยืนตามศาลอุทธรณ์คือประหารชีวิตนักโทษก็นั่งชิวๆนั่งแบบ ไม่มีคำสะทกสะท้านเลยซึ่ง น่ากลัวค่ะ เพราะคิดอะไรอยู่คงจะมั่นใจว่าคงไม่ถูกประหารชีวิต
กลัวไหมครับว่าหลังจากถ้าไม่ได้รับโทษประหารเนี้ยอาจจะติดคุกไม่นานแล้วกลัวจะออกมาอะไรเงี้ย
ก็กังวลอยู่นะคะเพราะว่าที่เราต่อสู้มาผ่านมา9 ปีเนี่ย หลายท่านคงทราบว่าเราก็ลำบากมาก ในการ ถูกข่มขู่ถูกคุกคามไปไหนก็ต้องคอยระวังตัว แล้วถ้านักโทษออกมาได้อีกอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับเราอีกล่ะคะ เราคงต้องกลับไปใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆคือทั้งที่เราเป็นผู้เสียหายน้องชายถูกฆาตกรรมแล้วเรายังต้องมานั่งระวังตัวอีกเหรอคะ อันนี้เราได้ความเป็นธรรมหรือยังคะ